ในวงเวียนเนี่ยพี่น้อง จะแซ่บแล้วน้ำหวานเนาะ เป็นจะแซ่บดี เท่าไรไม่ค่าเนี่ยฮะ
อันละ5,000
อันละ5,000
โดย
สำถ้วย10,000มันละถ้วย5,000เนี่ย โอ้สอนปลา สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนยังอยู่เมืองจำพรคือเก่าเนาะ คลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องไปเลาะ ตลาดแลงแก้งกอกเนาะ เมืองจำพรเนาะ ไปผิดทางละ ทางแล้ว คลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องไปเลาะตลาดแลงแก้งกอกเนาะ ไปเบิ่งของอยู่ของกินว่าสิมีอย่างแน่ นี่เป็นเทศบาล เมืองจำพรพี่น้องเลย เทศบาลเมืองจำพรเนาะ นี่เป็นวงเวียนใจกลางเมืองเนาะ ตลาดเนาะตลาดแก้งกอก เป็นตลาดใหญ่ตลาดประจำเมือง วันนี้ก็สิมีวงเวียนอีกเนาะ ในวงเวียนเนี่ยพี่น้อง ตลาดแก้งกอกเนาะ โอเคเนาะพี่น้องไปเจอกันอยู่ตลาดบัดนี้ นี่บ่าวโซนเอารถมาฝากเนาะก่อนที่จะเข้าตลาด ขาฝาก 2,000 กีบเนาะ อันนี้ทางหน้าก็สิมี ร้านขายเครื่องเนาะ ร้านขายของกิน เป็นตลาดแลงพี่น้องเลย ตลาดแกงกอกเพิ่นขายทั้งตลาดเช้าตลาดแลงเนาะอันนี้เป็นตลาดแลงเนาะ เอาไปเบิ่งของกินว่าสิมีหยังไง ว้าวยอด
ตัดอันละบัตรยิบมาเอาเงิน
ปลานิลเผานะ
กว่าไปตัดแต่ผู้หนึ่งมาเอาเงินละผู้หนึ่งแล้วบ่มีเงินเมียแล้วก็บ่
โอ้ซาลาเปา ก้อนเท่าไหร่
สองก้อน5,000
สองก้อน5,000เอา5,000เด้อ เออ หิวข้าวพอดี
เออ กิน
หมูบ่
แม่น
พัน สองก้อน5,000กีบ ซาลาเปาหมู เป็นตาแซ่บนะ ผักเกี้ยงเนาะโล10,000มักเกี้ยงมักกล้วยมันเผาเนี่ย มันเผาเผือก มะกะทัน หมากกะทันหมากเกี้ยงหมากม่วง หมากเกี้ยง โอ้หมากเกี้ยงวังเวียงเนาะ
เออโล8 2 โล 15
หมากเกี้ยงวังเวียงนะโล8,000 กีบ
มันหวาน
โอ้หมากกะ ยางเลาะกันเลย หมากกะทันก็หลายขนาดนะ โอ้หมากกะทัน น้ำหวาน
ก็คือ
จะแซ่บแล้วน้ำหวานเนาะ เป็นจะแซ่บดี เท่าไรไม่ค่าเนี่ยฮะ
อันละ5,000
อันละ5,000
เลย
ขนม ซื้อหรือกินอยู่นี่ก็ได้บ่
ได้
นั่งอยู่ใช่หรอ
สวย2,000
นั่งอยู่นี่เลยบ่
ได้
เฮ้ยสิ อุดหนุน น้ำหวานไม่ค่าก่อนนี่ ถ้วย2,000บ่
แม่น
อ๋อมีถ้วย2,000 5,000บ่
มีเอาสวยหาบ่
เอาถ้วย5,000ซะ2,000ย่านบ่อิ่ม อันนี้ก็ลูกค้าบ่
หมูเขา
บ่ ใช่ว่าลูกค้า อันนี้2,000บ่นี่
แม่น
อ๋อถุง2,000น่ะ ขายคู่มือบ่
ขายถูกมาก
อ๋อเอาซิมเบิ่งซิมเบิ่งก่อนเป็นอะไร
ชิมมาถ้วยหนึ่งชิมลายเนาะ
ซิมน้ำหวาน หมูซิมถ้วยค่ะ
ชิมลาย
บอก2,000ยันบ่อิ่มดอกไอ้ตัวใหญ่ ซิมน้ำหวานก่อน เอ้ยน้ำหวานเนาะ ทรงเป็นตาแซ่บ เอามากินน้ำกันเลย
เอาเลย เขาขาย
<laughs> อิ่มแล้วบ่
ขายก็อิ่มแล้ว
โอ้คักคัก
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ ถ้วย5,000ได้หลายขนาด สิกินหมดอยู่บ่นี่
บ่ว่าจะใส่ถุงมาเพื่อน
โอ้หวานหวานหวาน
จ้าพี่น้อง มันก็แหงเนาะมีผู้สาวเลย
สมชื่อน้ำหวานเลยหวานคัก
นี่สาวไปกันวนเลยค่ะมันคือสีลาย บ่ต้องลงทำไปจีสักอย่างของมันสีลายเลย ถ้าทำไมภาษาใต้ก็คือมันขาดก็คือสี อยู่เล่นเหมือนเรื่องจริง ก็เป็น อันนี้ก็ใส่เลย มันเพื่อนนะส่งกันแบบ แบบมันก็ใส่ใกล้ๆก็คือแบบว่าเราไปที่แบบว่าคู่คนหนึ่งที่แบบมันแบบอยู่
สำถ้วย10,000มันถ้วย5,000เนี่ย
สวยที่สุดแล้ว
ฮะ บ่ซ้ำถ้วย10,000ไอ้บ่ ได้หลายขนาด โอเคเอาแซ่บแซ่บนะไปมันมาเด้อไม่ค่าเด้อ
ขอบใจเด้อ
น้ำหวานแซ่บหวานคักขนาดนะ น้องน้องซื้อจังก็ยังบ่ได้ถามซื้อเลย
เขาซื้อใหม่
ซื้อไหม
โดย
เดี๋ยวๆอายซื้อสอนนี่ดีฮู้จัก ครับก่อน เออ กินน้ำหวานเนาะ โซนขายข้าวจี่ ข้าวจี่ใส่นม <laughs> ย่างรอเบิ่งเลย โซนขายผักเนาะ โอ้ผักงามขนาดนะ ผักกาดหน้าผักสลัดเนาะ อันนี้มะกอกเป็นเขียด <laughs> ย่างเลาะเบิ่งก่อน ผักงามเนาะ ได้ละ
พักเด้อพักเด้อ
ย่างเลาะเบิ่งก่อน <laughs> ย่างเลาะเบิ่งก่อน มะกอก มะแตง ของ5,000บ่ แนวอยู่แนวกินหลายขนาดเนาะตลาดแก้งกอก
เอาไปถามง่ายๆเดี๋ยว แม่เป็นไรหอย
โอ้เทาเนาะ เทางามขนาด เป็นตลาดสดเนาะ ขายอาหารจากธรรมชาติเนาะพืชผัก ซี้นหมู งัวควายหลายขนาด
ปะน้อมมาได้ปลาคอปะน้อมนะคะ
เป็ดกรอบ
บัตรซื้อญาติกันบัตรขายบัตรสูง
อ๋อ ปลา
นะ
ปลาน้ำเซปลาบูบ่แม่
ปลาบู
อ๋อปลาบูเนาะ
3 อัน 25ก็ได้3 ฟุต 25
ปลาบูปลาบู ได้อยู่ครับเมื่อไก่โพด
ปลาแก้วบ่ใช่ไหม
โอ้ปลาแก้วนี่ พอ4,000 กีบ โอ้
เอาบ่
ปลาน้ำเซ อ๋อยังสดๆใหม่ๆอยู่นะ เลาะเบิ้งซื่อๆ <laughs> ขอเบิ้งนี่เด้อ โดย ปลา โอ้ปลายังสาวนี่ ปลานิลเอาคือเป็นอันนี้วะ
ปลานิลธรรมชาติ
โอ้ปลานิลธรรมชาติเนาะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งซื่อๆเลาะเบิ้ง <laughs> อยากได้อยู่เมื่อไก่วะเมื่อท่าแขกวะ ปลาสะออนเนาะปลาน้ำเซ หลายขนาด นี่ ปลาเข็งเนาะ
ปลาอันนะ ปลาอีกา
โมนปลาเข็งบ่
บ่แม่น
โอ้
คนละปลา
ชื่อว่าปลาเข็งนะ
บ่แม่น
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า ชื่อว่าปลาเข็งนะ บ่แม่นครับ โอ้ปลาคอนี่ ปลาคอใหญ่ ตายแล้วบ่ โอ้ยังพันตาย โอ้ต ครับครับครับ โอ้สะออนปลา มั่มบ่
5,000
มั่มบ่ สุกละ ปิ้งโดนแล้วบ่ ปิ้งโดนละ
นี่มือเช้านี่แหละ
ปิ้งมื้อเช้านี่ บ่ทันบูดติ ย่างเนาะมั่มนี่เอาหนึ่งนี่ รู้สึกหิวข้าว คือมั่มก่อน เอาภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาด แลงแก้งกอกแล้วตลาดเมืองจำพรตลาดแลงเมืองจำพรเนาะพี่น้อง ของอยู่ของกินหลายดีนะ ปลาเน้นเผาเนี่ยก็ จะแซ่บแท้ <laughs> ปลาเน้นเผา มันจะแซ่บเลย ปลาเน้นเผา มีข้าวบ่ ข้าวเหนียวนะ เอาใน5,000ซื้อข้าวเหนียวกันอยากกินข้าวบ่ได้กินข้าวบนมื้อ <laughs> ปลาเน้นเผาเป็นตาแซ่บแท้ โลนึง25,000เนาะ สินแห้งยังบ่ทันสุกอีสินแห้งยังเนาะ
สุกแล้ว
นี่ไง
ตัวนี้ย่างตัวนี้สุก
ไอ้ตัวนี้เนาะ จักพันนี่
10,000 กีบ
10,000เอาได้เข้า โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดแลงแก้งกอกเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ เอาสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวมาซื้อของอยู่ของกิน เคยมาหลายเทื่ออยู่แต่อยากมาอีกเนาะ สะออนปูปลาธรรมชาติ ของธรรมชาติหลายเนาะอยู่นี่ โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดนี้เราสอนที่พอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดี